เบิดแล้วทั้งพระทั้งหยังนะ
โอ้
พระในวัดถือเบิดนะ
แล้ว
ได้ผู้เดียว40,000นะ
โอ
ผู้ก็เจ้าถือแค่ไหนก็ได้เป็นแสนหมดนะ
้ โอ้ปาด
จักถือสามตัวหรือสองตัวปู
ถือสามตัว
โอ้
ถือสามตัว
ถือเครื่องสามตัวได้น่ะ
แม่ก็มาเน้นตัวล่างมันเนี่ย
อยู่ที่ วัดปู่เลิศนะครับวัดปู่เลิศ ที่ว่า ขอเลขเชือกเนี่ยได้5 งวดซ้อนแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้เดินทางมานะครับหลังจากที่เราขอเลขเชือกจากปู่นิคมไปแล้วนะฮะก็มีเลขเชือกอีกท่านหนึ่งนะครับวัดก็ ห่างกันอีกประมาณหลายโลอยู่นะครับท่านบอกว่า ถูกมาแล้วเนี่ย5 งวดนะครับเป็นเชือก เส้นใหม่อะไรประมาณนี้นะฮะ ครับยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังดีกว่านะครับเนาะอันนี้ก็เป็นแหล่งใหม่นะครับ FC ครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปรับชมดีกว่าให้ FC นะดูก่อนนะฮะดูก่อนก็ได้นะครับสำหรับงวดนี้เนาะเพราะว่าเป็นแหล่งใหม่นะครับผม รู้สึกว่าเลขเชือกนี่จะเยอะมากเลยนะครับ FC ครับ เดี๋ยว ปู่ก็จะเริ่มทำพิธีเนาะตั้งกล้องแทบไม่ทันเลยนะครับผมอันนี้เป็นเลขเชือกนะครับเชือกผูกนี่แหละครับเชือกวิเศษ นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเชือกนะครับเนาะ นี่นะครับผม5 งวดแล้วนะครับเชือกเส้นนี้
เนาะ
นะครับ
โทรศัพท์เปิดค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นเทียนหัวโลงนะครับ FC ครับ
อยู่ประตูท้ายนั่น
ครับ
เทียนหัวโลง
ละอยู่
แต่
นี่หมายถึงเทียนงานศพบ่
ใช่ แต่ละที่มีแต่ขังๆเลยนะครับ
ศพคนตาย
FC ครับมาแต่ละที่เนี่ย งวดนี้ขอ3 ตัวนะปู่เนาะ
ถือเบิดแล้วทั้งพระทั้งหยังนะ
โอ้
พระในวัดถือเบิดนะขอนะ
แล้วได้กี่หมื่นแล้วได้กี่หมื่นครับปู่ครับ
ฮะ ได้ผู้เดียว40,000นะ
โอ
ผู้ก็เจ้าถือแค่ไหนก็ได้เป็นแสนหมดนะ
้ ปาด
จักถือสามตัวหรือสองตัวปู
ถือสามตัว
โอ้
ถือสามตัว
ถือเครื่องสามตัวได้น่ะ
แม่ก็มาเน้นตัวล่างมันเนี่ย พระผู้เขียดพันคูณ
กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องผู้ใดมาเห็น
เท่าไหร่นะปู่
พันคูณพันน่ะ
คลิปนี้ก็ได้
พันคูณพันโอ
พันคูณพัน
้
บ่ธรรมดาเนาะค่ะ
พันคูณพันเขา
โอ้
แต่ว่ามันนี่บอกมันซอยสร้างศาลาแน่เด้อว่าซั่นดอก
อ๋อก็คือว่าจะให้เขามาช่วยสร้างศาลาใช่ไหมครับปู่
เอามาเอาไปเอามาจากชุมแพผมได้เสียมาเดี๋ยวไปสร้างศาลาซอย
โอ
นี่ละเขาก็เฮ็ดนี่ละ
้
โอ้เป็นการ
ครับโอ้
โตตมังสโนจะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สาธุสาธุอุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าจะขอโอกาสอาราธนาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ทั้ง16 ชั้นฟ้าสุราลัยตลอดลงมาถึงภูเขาโลกาภูมิสถานแห่งวัดสว่างโนนสูงแห่งนี้ ข้าพเจ้าขออาราธนาวิญญาณนั้นบักมันผูกคอตายนี่ไรมาสร้างศาลาซอยมันคือว่าจังไดปูสร้างศาลาเขียนเหล็กมงคลในมือนี้เขียนในงามๆโยมปู่โยมย่ายี่นี่ก็ดี เจ้าโพเจ้าให้ก็ดี เจ้าเจดีย์เจ้า ที่เจ้าพุ่ม มาร่วมเป็นตบะเดชะบารมีสวด มงคลซอยมื้อนี้สิมาขอ เป็นเลขมงคล3ตัว ญาติโยมก็ขอ3ตัวว่าซั่น เขียนใน3ตัว2ตัวก็เขียนเป็นตัวละยุดเด้อ อย่าเขียนยาวอย่าเขียนมั่วเขียนงามๆนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวะเมตตาสังฆังวะเมตตาสังฆังวะเมตตาสังฆัง ขมาอาวุสีวังจิตตังวังจิตติโลกอิตังยปิระสังฆังจิตติติมาอุสีวังจิตตังวังจิตติโลกอิตังยปิระสังฆังจิตติติติขมาอาวุสีวังจิตตังวังจิตติโลกอิตังยปิระสังฆังจิตติติติ วะอุอาอุอาเมตตาสังฆังวะเมตตาสังฆังวะเมตตาสังฆังเมกะมุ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 
วันนี้ก็ดังกัน เอา
เขียนงามๆเขียนงามๆ
ว่าหลวงพ่อเนี่ยฝากดู
นี่สร้างนี่นะวันนี้ก็เมื่อย
งวดนี้จะได้สร้างเลยใช่ไหมครับปู่
เอาไปสร้างหมดเด้อ FC มาพุละ400-500รถ บ่เอาอะไรดอกขอพุละ400-500ก็พอ พอได้กระเบียงจะกล่องสองกล่อง
ครับ
พุละกล่องสองกล่อง130กล่องก็บ่หลายดอก
กำลังสร้างอะไรครับปู่ครับ
นั่นไงศาลานั่นไง
ศาลาเหรอครับโอ
ศาลา
้
ปล่อยให้เซียนวิ่งเองนะคะ
อยู่ในเสียก็เปิดประตูมาแล้วเปิดพะวงมาแล้วเพียงหมุนรวยๆไป
ไม่วิ่งเลยนะครับ
หมุนไหม
00หรือเปล่า กำลังวิ่งอยู่ เริ่มไปนะครับ
ท่านหยุดก่อน
ได้ศูนย์มา2ตัวแล้วนะครับ
เขียนเป็นยังไงเนาะ เขียนตัวนี้ไงบ้างนี่
เริ่มไปแล้วครับ
สิว่า30ตัวติ คือย้ำอยู่แต่ศูนย์
<laughs>
30ติ
30เหรอครับปู่
มันก็สิตีให้30นั่นตัวกันมันย้ำอยู่หม้องเดียว
อืมเคยเป็นอย่างนี้ไหมครับปู่
บ่
ไอ้กลมๆเนี่ยรู้สึกว่า3อันแล้วนะปู่เนาะ
3อัน4อันแล้วแหม
อืม ไม่วิ่งเลยนะครับ
เนาะก็มันสิ เป็นศูนย์อีกเขียนอีกเบิ่งดูเอามันเต็มหาเบิ่งดูเอา เขียนใหม่เบิ่งดิ เอามันครบ50เบิ่งดูเอามันสิศูนย์อยู่ดี
อ่า
ธรรมดานี่มันสิวิ่งได้ไหม
ครับ
อันนี้มันบ่ไปไสแหม
อืม
มันเขียนศูนย์หม้องเดียวแหม อันนี้
ครับ
เขียนได้ตัวเดียว50
50เหรอครับปู่05ตัว
ดูหน้าตัวเดี๋ยวดูอีกตัวนี้มันจะเขียนอะไร อันนี้ก็คือศูนย์แล้ว
ครับ
เอาให้มันเขียนใหม่
สรุปเป็น50ใช่ไหมครับปู่
เออค่ะ
โอ้ ครับคือ
อืม
ได้50นะครับ FC ครับ พออันที่6ปู่จะทำอีกทีนึงเขาก็เป็นรูปตีนมาให้เลยใช่ไหมครับรูปเท้านะฮะอันไหนครับปู่รูปเท้าเนี่ย
นี่ไง
โอ้ย โอ้ยผมเพิ่งเคยเจอ
นี่แหละหัวแม่ตีนนี่
โอ้ย เขาบอกขอหลายหรือเปล่าครับปู่
ขอเลขสามตัวมันเขียนตั้งแต่ศูนย์ไหนเนาะ
เออ
เขียนหน้าเทียไว้ศูนย์
มันคือหมู่แท้
<laughs> พออันที่หกก็ให้ตีนเลย
อันที่หก อันที่หกเขียนในตีนใช่
เบิ่งแหน่เด้อค่ะ
โอ้ก็เป็นแนวทางนะครับ FC ครับผม อืม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เป็นการตีนให้พวก
ครับ
เอา